จิตใจเวลาเกี่ยวข้องคือปกติมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เป็นประจำหรืยว่าเป็นประจำจิตหรือเป็นนิสัยของจิตไม่ได้คิดได้ปรุงมันอยู่ไม่ได้คิดปรุงก็เพื่อเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆจะล่วงมานานไม่นานก็ต้องวาดภาพปรุงแล้วเป็นภาพนั้นขึ้นมาจิตก็อารมณ์นั้นแหละว่าเป็นเพื่อน ความจิงก็เป็นพิษเพราะไม่ทราบจะแก้ไขยังไงไม่เข้าใจไม่รู้ดีก็ต้องติดชั่วก็ต้องติดนันสุขก็ต้องติดทุกข์ก็ต้องติดเพราพร้อมที่จะติดภายในจิตใจไม่มีทางออกไม่รู้วิธีที่จะแก้ไข เป่นมีแต่ทางติดเอยถ่ายเดียวเมื่อมีแต่ทางติดความติดก็เป็นเรื่องให้เกิดกทุกข์เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่ว่างจากความทุกข์มีอยู่ทุกแห่งทุกผลบรรดาสัตว์สังขารที่มีวินญานครองนอกจากพูดได้หรือไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างมนุษย์ทำไม่ได้แต่ความรับภา้าความแห่งความกระทบกระเทือนนั่นต้องรับภา้าด้วยกัน ามติดมันติดความติดความวาดความคิดความปรุงหมายนั้นหมายนี้ล้วนแล้วตั้งแต่ติดหาเรื่องทั้งนั้นเรื่องของติดจึงมีมากมายกายกองมากยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดในโลกนี้การตะแจ้จิตให้มีเรื่องอันน้อยลงไปโดยลำดับและให้มีคัดเลือกเรื่องที่ควรคิดไม่ควรคิด เรื่องที่ควรส่งเสริมเนี่ยควรแก้ไขดัดแปลงหรือควรลบล้างเราไม่มีทางทราบได้มันเป็นอย่างนี้ทัานจึงต้องได้เรียนไม้รู้วิธีถ้าเราดูตามหลักธรรมชาติธรรมชาติที่กล่าว คือเรื่องของจิตและเรื่องของทุกข์คิดที่เกี่ยวข้องกับจิตมันก็มีอะไรปิดบงังโลกทั้งโลกทราบกันโดยทั่วถึงเพราะสัมผัสกันอยู่ทุกแห่งทุกผลใช่อยู่ที่ใดก็ตามในน้ําบนบกบนอากาศใต้ดินเหนือดินจะต้องมีความสัมผัสทุกข์รบับความกตุกระเทืินจากทุกอยู่เช่นเดียวกันหมด เป็นแต่เพียงว่าไม่ทราบวิธีแก้ไขดัดแปลงหรือระงับดัดกลงไปได้จึงต้องยอมอยู่กับทุกข์ทั้งๆที่ใครก็ไม่ปรารถนานผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยในอุบายต่างๆที่จะหาทางนิ้รอดออกจากทุกข์นี่จึงเป็นเรื่องที่หนักอยู่มากเรายัง ใง่งดีพวกเราหลักธรรมะคำต่องสอนของพระพุทธเจ้าทั้งมวลมีแต่อุบายแก้ทุกข์ทั้งนั้นและเป็นหลักที่แหลมคมมากทันกับสาเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ทั้งมวลได้เช่นเดียวกันนี่เราจรึงเรียกว่าได้เปรียบบรรดาสัตว์ทั้งหลายแม้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขา ไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจกับศาธนะธรรมที่ถูกต้องแน่นยำเหมาะสมกับการแก้ทเิริยนี่นี่นแล้วือยขาดต้นไปไม่ทราบสึกเนื่องมาจากไหเรื่องนี้ยู่มดมันหับไปป้อมๆแล้วผู้ที่ไม่มีทางทราบเลยนั้นถ้าเทียบกับเราผู้ที่ได้รับความอบรมศึกษาจึงมี ทั้งได้เปรียบกันอยู่มากมายนี่แหละมนุษย์เราก็มีความต่างกันอยู่เช่นนี้พอได้เห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการอบรมดูใบาต่างๆจากหลักธรรมที่ครูบาอาจารย์นำมาสอสอนก็ดีที่ในศึกษารเรียนก็ดีเราจรึงควรถือเป็นสำคัญ พราะการเรียนก็เพื่อจะแจก้ทุกเพื่อจะรู้สาเหตุเพื่อจะแจก้เรื่องทุกการปฏิบัติก็เพื่อจะต่อถอนทุกตามอุบายที่ท่านสอนไว้ขาดบางจำพวกหรือมีมากจำพวกไม่มีทางออกไม่รู้ทางออกจากทุกซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นอยู่ภายในกายในใจของสัตว์โลกทั้งที่เราร,รู้รู้อย่างนี้ มีมากมายกลายกองแต่เพราะอย่างยินทุกข์ที่เกิดขึ้นจากที่เหลือที่อยากให้เกิดความทุกข์ให้กระทบกระเทือนแก่ด้านจิตใจนี้เป็นสิ่งที่ขาดโลกจะหาทางแก้ไขกันได้ยากมากจนมากไม่มีทางจึงต้องยอมรับกันทั้งโลกเราจะไปโลกไหนก็ไปเถะแลราจะต้องได้ยินเรื่องความทุกข์ความลําบากของสัตว์โลกด้วยกัน ไม่มีบกคล้องสัตว์ก็มีมนุษย์ก็มีถ็เป็นคนชนาติท่านมันณนไหนก็มัมนก็เหมือนเหมือนกันเพราะธรรมชาตินี้มีอยู่ภายในจิตใจ,จด้วยกันทั้งนั้นการต้ับเป็นเรื่องประกาศตนในหลักธรรมชาติแห่งสิ่งที่มีอยู่นี่ก็คือความเกิดข,ขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์ถึงข่ายนี้มีเพื่ออันใดส้าให้เกิดนี่ ันเป็นเครื่องประกาศตนอยู่ในนั้นถ้ามนมีเชื้อจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นญิ้เป็นทายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ไม่ได้ดังพระพุทธเจ้ารักษาวกที่หมดเชื่อไปแล้วท่านไม่กิไม่เกิดเห็นได้อย่างชัดเจนผู้ที่เกิดก็เกิดเพราะเรื่องของกิเล็กเพราะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจริงเป็นเรื่องของกิเล็จะเป็นผู้ชักผู้จูงผู้นำผู้ทำลายหรือผู้เบียดเบียนเป็นเดือนนั้นเมื่อเป็นแค่นั้นสารโลกทั่วไป จึงต้องยอมรับกันในเรื่องของท,ทุกข์เพราะกิเลสมีอยู่ภายในจิตใจต้องผึินขึ้นมาเรื่อยเรื่อยงความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจจึงมีอยู่เรื่อยๆหาทางยิ้นสุดยุติไม่ได้ศาสนธรรมที่ถ่ายสอนนี่เป็นความถูกต้องที่สุด ที่จะแจกุ้ก่นี้ได้มีศาสนาธรรมธรรมนี้เท่านั้นีเมืม่อเราเทียบกับก์โลกทัท่วไปเรื่องของรพระพุทธเจ้ากับตั์โลกทัท่วไปและอุบายของรพระพุทธเจ้ากับอุบายของโลกที่แก้ทุกนี้เราจะเห็นได้ว่าผิดกันคนละโลกเลยจ้ะังไม่มีใครที่จะมาคิดค้นขึ้นเดินนำทางตงนเองและแก้ทุกข์ให้ผ่านพ้นไปได้โดยไม่ ต้องศึกษากับครูประวจยการก็มีแกษตรยัมภูคือผู้รู้เองได้แก่พระพุทธเจ้าและพระพเจกพระริชาเท่านั้นแล้วยังไงก็ตามอย่างผู้ที่ศึกษามันก็ยังดีเพราะทุกษาในแนวทางที่ถูกให้ปฏิบัติตนพุนไปหน้าโดยลําดแบบับนี่แหละท่านว่ากองทุกกองทุกคือว่าสัจธรรมท่านว่ากระเทือนโลกอยู่นั้นนะเราพอจะทราบได้หรือไม่ว่ากระเทือน อย่างนั้นจริงจริงไหมจะแม้กระทืองยังไงสัตว์ทุกตัวมีทุกกันทางนั้นประกาศอยู่ในกลางวานอยู่ภายในกาพน,าน,านกิกของสัตว์โลกโด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดแม้แต่อินทรพมก็ไม่เว้นถ้ากิเลสยังมีอยู่นั้นก็ต้องประกาศตนมากน้อยตามส่วนของกิเลสที่มีอยู่เช่นเดียวกันกิเลสมีอยู่ในสถานที่ใดกองทุกจะมีอยู่ในสถานที่นั้นและสัจธรรมคือทุกขสัตว์ เรายกทุกขประสาขึ้นเป็นข้อแรกประกาศผลของกิเลสอย่างโดยหนึ่งตรงต้งทีเดียวประกาศกังวันอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนไม่รู้หรอไม่เห็นหรือท่านพูดอย่างถูกต้องเลยมันประกาศอยู่กับสามคนทั่วไปโกนุฮาโซจิมานันโดนิจังปัทเธปิเสติอันทกาโอเฮนะโอนัตถา ปฏิปังนัน่นเวสทะอย่างที่พูดพิศสลาวันนั้นขูดเอาเนื้อความให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงตามความจริงและจุดที่หมายก็คือก็เมื่อโลกทันนีวาทนี้ร้อนไปด้วยเพลิงของกิเลสเขาาลานอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายเพลิดเพลินกันไปหาอะไรไทําไมจึงไม่แสวงหาที่พึ่งเนี่ยโกนุห้าโซนหมายถึงว่า พร้อรื่นเริงมันถึงนิกจังปฏิเสธเจตสิทิหนึ่งมักงหมดไฟวิรียตันหาซะว่ามันเผาผลาญตลลดเวลาทําไมจึงมีใจจิตใจใจ,ใจเพลิดเพลินรื่นเริงอยู่โดยไม่รู้สึกตัวปฏิปังปฏิปังนักเวสุธาจริงก้ออันธากาลเลนะโอนะถาคือความมืดบอดมันครอบจิติลดเวลาพ้าจะสว่างตะวันจะกี่ดวงก็ตามความมืดของจิต ตะวันไม่สามารถที่จะส่องเข้าไปถึงนั่นแหละตัวมืดด้วยอำนาจของที่เหล็มันปิดได้อย่างนั้นเมื่อมันครอบงามจนมิดอยู่เช่นนี้ทำไมจริงต้องรื้อเริงกันอยู่ล่ะไม่แสวงหาที่ขึ้นนานนี่แหละเป็นพระอาวาสของพระพุเทธเจ้าเป็นพุทธภาสิ มันน่าสุดสังเวชอยู่ไม่น้อยบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายมด้จมอยู่ในกองทุกข์มาอีกกลับอีก่กันแม้ตนเองก็ไม่นับได้เลยว่ากี่พบกี่ชาติก็มาเห็นในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้นเพราะสายตาเรามันสั้นเพียงมองดูรอบตัวนี้ก็ยังไม่ตลอดท่วถึงถึงที่ผ่านมาแล้วในชาตินี้มันก็จําไม่ได้อไม่ต้องพูดถึงว่าชาติโน้นชาตินี้อะไรเลย เพียงฉากนี้เราก็ยังจาไม่ได้ทํำมาทํามาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วลืมลืมไปแล้วลืมลืมไปแล้วเฮ้ส่วนกองทุกข์มันมีอยู่ภายในใจมันแสดงอยู่ตลอดเวลาอแล้วเราจะไปสามารถทราบได้ยังไงในภพในชาติของเราที่เป็นมามากน้อยศักศีพยานก็คือตัวสําคัญได้แก่ที่เหล็ก ที่เป็นเชื้อให้เกิดคือกลัดเริ่าท,ทุกภพทุกชาติล้วนแนวตั้งแต่เป็นไปเพราะกีเลสเป็นเชื้อนี้เท่านั้นนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเราต้องเกิดคือเลยต้องเคยเกิดมาแล้วเช่นเดียวกับชาติปัจจุบันนี้เพราะอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดเพราะกีเลสตัวให้เกิดมันมีอยู่ภายในใจิตใจนี่เป็นเครื่องยืนยันภพชาติทั้งตนจันรับได้หรือไม่ได้ก็ตามว่ากีภพกี่ชาติที่เคยเป็นมา มันบอกสีภายในนี้ถ้าลบล้างตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่ต้องเป็นนักเกิดนักตายอยู่เช่นนี้ตลอดไปคําว่านักนีมันไม่ใช่นักเกิดนักตายามันก็เป็นนักแบกหามของทุกข์ซึ่งตามมาด้วยความเกิดนั่นเองแล้วก็ผุดกิเลสขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแดนแห่งความทุกข์อยู่ที่ไหนเมื่อมีแต่กิเลสเป็นเจ้าเรือนเป็นผู้บงการูร่ภายในจิตใจ มันก็มีแต่เรื่องกองทุกข์ที่มันผิดขึ้นมาให้เรานั่นเองนี่แหละแต่ละบุคคลบุคคลมีเต็มตัวนี้ท่านว่าทุกประกาศตังวานอยู่ทั่วโลกดินแดนในใจโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยทุกเต็มไปด้วยสัจธรรมนงสัจธรรมคือทุกขศาสตร์ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งสมุทัยรรศาสตร์ก็ได้แต่ตัวพิเรศที่เป็นตัวบ่งการเป็นตัวผิดทุกข์ขึ้นมา ให้สัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ความทรมานนี่มันก็ประกาศกลางวันอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกเนี่ยธมเ่อมมรรคคือข้อปฏิบัติทางํำเนินไม่มีถ้าจะทำทั้งสองประกาศนี้ก็จะไม่ได้ย้ายตำแหน่งไม่ได้ขยายตัวเองไม่ขยับขยายตัวเองออกจากที่ที่เคยอยู่ได้แต่จิตใจของสัตว์โลก นั่นแหละเป็นสถานที่อยู่ของกิเด็ของขทุกขสัตว์และสมุทยัยสัตว์ออกจากนั้นก็ผิดมาเป็นรูปเป็นกายทุกเ,เรื่องกายทั้งหมดก็เป็นสถานที่อยู่แห่งทุกอีกด้วยนอกจากมีอยู่ภายในจิตใจแล้วยังมานแตกขแขนงออกมามีอยู่ในร่างกายของสัตว์โลกอ,อีกสองทัจจักนี่แหละเป็นเจ้าครองโลกครองสงสารครองวัตจัก ให้หมุนให้สัตว์โลกได้หมุนไปหมุนมาเกิดแจ่เจ็บตายอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุดไปได้เช่นเดียวกับมดมันตายขอบดงใส่ไปแส่มาอยู่นั้นหาทางออกไม่ได้เพราะขอบดงมันกลงที่เหลือมันก็หมุนไปหมุนมานี่มันไม่ได้หมุนออกไปไหนจากวัฏจักรมันหมุนอยู่ในวัฏจักรมันก็เหมือนกับกลมเกิดแจ่เจ็บตายเกิดแจ่เจ็บตายสอเมื่อได้สัจธรรม อันข้อที่สี่ถนรมมากเข้ามาสถิตภายในจิตใจเข้ามาแก้ไขเข้ามาระงับเหตุการณ์เข้ามาชำระความภายในจิตใจนั่นละเรื่องคดีที่มีอยู่ภายในจิตใจอันเป็นเรื่องของกิเลสผิดขึ้นมาจะค่อยจางไปจางไป หนึ่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรคุณงามความดีทั้งหลายนี่แหละเป็นตัวกําจัดเป็นตัวชาระเฉพาะอย่างยิ่งคือสติปัญญาเข้ามาทํางานอยู่ในที่นี้ีิเรกก็เริ่มขยับขยายไปโดยลําดับก,กันเมื่อสติปัญญามีความสามารถแ่กล้ามากน้อยเพียงไรีิเรกก็จะค่อยขยายตัวออกไปจางไปจางไปจางไปมากน้อยเพียงนั้นนี่เรียกว่ามรรคสัต ทำหน้าที่วิชําละอธิกรณ์ทำลายวัตจักรซึ่งมีอยู่ภายในจิตของสัตว์ทํทาลายหมออนรกที่มีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกให้แตกส่วนขึ้นเป็นอันโดยลำหนักจนกระทั่งทําลายได้โดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายใน,ในจ,ใจิตใจใจก็เป็นใจที่บริสุทธิ์เป็นนิม,มุติปนิพานดุดพ้นแล้ว จากความเป็นนักโทษในห้องขังคือวัตตะกัดได้แก่ความเกิดแก่เกิดตายมนเวเยนเปลี่ยนแปลงไปในเรือนจำคือวัตตักัเจ้าหุยรับกองทุกข์คือนักโทษก็ได้แก่ตัวของเราได้แก่จิตของเราเนี่ยถ้าจะทำคือมรรคตร์์นี้เป็นเครื่องทําลายนิโรธศัตร้นก็คือความดับทุกข์ะเดยลาดับ,ดบอันเป็นผลมาจากมากที่มีกําลังมากน้อยนั่นเอง ทั้งสามสี่อย่างนี้ทําหน้าที่เกี่ยวโยงกันอยู่เสมอเช่นอย่างมกษัตริย์ก็มาทํางานอยู่ภายจิตใจที่เลสกก็ทํางานอยู่ภายจิตใจอำานาจกิเดไ็ไปได้มากน้อยก็น,นั้นอํานาจของมกษัตริย์และนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามลำดับแท่ที่เลสที่ดับไปมากน้อยรนกระทั่งมกษัตริย์มีความสามารถเต็มที่กมจกัดสมุทัยศัชท์ ให้หมดไปจากใจโดยสิ้นเชิงนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับอย่างสนิทไม่มีสิ่งใดเหลือพ้นี้แลเป็นผู้พ้นแล้วจากห้องขังคือความกดแจกเสียตายในวัฏจักรสงสารอุบายวิธีที่จะให้หลุดพ้นจากวัฏจกักรนี้ก็คือาศาสนธรรมมีมากแต่เป็นสำคัญถ้า นอกเหนือไปจากมรรคแปดนี้แล้วไม่มีอันไดที่จะรับรองว่าผู้นั้นจะพ้นทุกข์ไปได้ด้วยลําพังความคิดเดาของตัวเองหรือด้วยความอยากของตัวเองเท่านั้นสิ่งที่รับรองก็คือสัจจะก็คือมรรคตรดสรุปแล้วคือคุณงามความดีทั้งหลายมีมรรคตรัสเป็นสําคัญน่าจะปัญญาสติเนี่ยเป็นเครื่องทําลายที่เลย เป็นเครื่องทําลายวัตะจักเรื่องความเกิดตายที่จะเป็นไปในการต่อไปนั้นบอกกันได้ชัดๆภายในจิตว่าหมดเชื่อแล้วอย่างรักรกย์ได้ทำลายตัวกงจักหรือตัวเชื่อนี้ออกไปมากน้นอยเพียงไรถ้าทำลายไปโดยสิ้นเชิงความเกิดอีกต่อไปก็หมดโดยไม่มีอะไรเหลือนี่เป็นเครื่องยืนยันอยู่ภายในจิต ของถัดโลกด้วยกันและเป็นเครื่องยืนยันอยู่กับม,มัรคคือข้อปฏิบัติได้แก่สติปัญญาเป็นผู้ที่จะตัดสินสิ่งเหล่านี้ลงได้คือเรื่องกิเลสนี้ลงได้เมื่อกิเลสละเอียดหยาบเพียงไรได้หมดไปจากใจแล้วนั่นแหละคือการตัดสินวัตจักรได้พ้นโทษไปแล้วโดยสินเคย ผู้นั้นจะไปม,มาตกขุนต,ตกเหนวตกบอก่อคือความกดแก่เ,เสียใจรับความทุกข์ความลำบากเหมือนอย่างตัดโลกทั้งหลายที่เป็นอยู่เวลานนี้และกับตัวเองซึ่งเคยเป็นเช่นเดียวกันนั้นก็เป็นอันว่าผ่านพ้นไปแล้วถ้าพยามัจจุราชมันจะมาเอาก็ได้แต่กากาเมืองด้แก่ร่างกายนี้เอาเก็บนั้นปวดนี้พระพุทธเจ้าก็เจ็บบรรดาธาตุขันไม่มาขัดขันของข่แม้แต่ผู้บริสุทธิ์ท่านก็ต้องยอมรับว่าเจ็บ แต่ท่านไม่ได้เสวยความเจ็บความทุกนั้นเพราะจิตใจท่านไม่คูนค่าท่านจะเสวยทุกข์เช่นดิกับสัตว์โลกได้อย่างไรการรับทราบความกระทบกระเทือนแห่งทุกนี้ท่านรับทราบแต่จะให้ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกับคนมีกิเลสทั่วไปนั้นเป็นไปไม่ได้การับทราบไปกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันธ์ที่มันจะแสดงตัวเป็นที่หนึ่ง เวลานั้นคือการสลายนี่ท่านมีด้วยกันเราก็เป็นนักรบคนหนึ่งในสงครามคือเราเรื่องของขันที่เรารับผิดชอบมาเรื่องของจิตเราก็ทําความรอบคอบต่อขันเราจะไปโง่กว่าขันถ้างโง่โง่กว่าขันเราก็ยอมแบบทุกที่มันเกิดขึ้นภายในขันโดยที่ขันเขาไม่ มีความหมายเขาไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรนอกจากผู้ที่โง่เขานี้เท่านั้นจะเป็นผู้ไปรับความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในขันโดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากความกรธเกรี้ยวจิตใจดุดยตนโดยเดียว,วยยยผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้ความพินิจพิจารณามีสติป,ปัญญาความรอบครอบในท่าในขันเจ็บตรงไหนก็ให้ทราบว่าเจ็บพอเยียวยากันได้ก็เยียวยาไม่เยียวยา,ยามไม่ได้ก็ปล่อยไปตาม ความจริงคือยะถาภูตังยานะยานารันนังใครรู้เห็นตามเป็นจริงของมันเราก็อยู่ตามเป็นจริงของเราก็ไม่คล้าเขากันเราก็ไม่ต้องเป็นทุกขันทนไม่ไหวขันก็แตกแต่ก็แตกสิ่งที่ไม่ใช่ขันมันยังแตกเป็นหมอหายไตผาดต้นไม้ภูเขามันยังแตกได้ทําไมขันของคนเพียงเท่าน,นี้จะแตกไม่ได้มันเป็นกติธรรมดาเราจะหวงห้ามมันไม่ได้เอาแตก ขอให้แตกตามหลักธรรมชาติของมันเราอย่าไปฝืนมันนี่คือว่าเรียนความรู้ตามความจริงการฝืนไม่ใช่ความจริงการฝืนนั่นแหละเป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์เพราะฝืนความจริงมารู้ตามความจริงแล้วทุกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะความกังวลเพราะความยึดถือมันก็ไม่มีนี่เรื่องความเกิดขึ้นมาแล้วความตามันมีเท่ากัน ไม่ว่าจะไปยิ่งเป็นชายเป็นสัตว์ตัวใดมีเท่ากันเป็นแต่เพียงว่าต่างกันตามวาระที่จะมาถึงของขันของธาตุนั้นๆเท่านั้นไม่มีอะไรใครที่จะยิ่งหย่อนกว่ากันในเรื่องความตายเช่นเรานั่งอยู่ด้วยกันในลานี้ความตายก็เต็มตัวอยู่ในขันนี้ด้วยกันใครจะได้เรียบเสียเรียบกันได้ที่ตรงไหนไม่มีใครได้เรียบเสียเรียบในเรื่องความตายถึงการแล้วก็ต้องเป็นไปเช่นเดียวกันเช่นคุณนี้ตายใน,ในวันนี้ วันนี้กับวันหน้ามันก็สืบเนื่องกันไปนี่ก็ไม่เห็นผิดแตกกอะไรมันก็ตายอันเดียวกันแน่เท่ากันสําคัญที่ความเฉลียวฉลาดกับความโง่นี้เท่านั้นเป็นสำคัญอย่าให้จิตทุ่มลงโง่ต่อขันพิจารณาให้รู้หาจะทุกข์ขณะไหนให้ทราบว่าเรื่องของทุกข์มันมีอยู่ในขันนี้เท่านั้นและมีอยู่ในขณะที่จิตรับทราบกันนี้เอาจิตให้รับทราบด้วยปัญญาอย่ารับทราบด้วยความโง่เขลา แล้วจะแบกทุกข์ขึ้นทั้งทางจิตขึ้นมาอีกก็ยิ่งหนักมากยิ่งกว่าขันที่แสดงทุกข์ขึ้นมาโดยโด้วยลําทางตนเองแต่ามีความเฉลาดขันเป็นทุกข์ก็ให้ซาเป็นทุกข์แต่ไม่แบกความทุกข์นั้นเพราะความรู้เท่าทานกันนี่คือว่านักเรียนธรรมะนักปฏิบัติธรรมะตามความจริงแห่นสัจธรรมที่พระธเจ้าทรงตรัสสอนไว้แล้วจะไม่มีามการกระท้ากระเทือนแก่ตนดจะเป็นสุขโตรู้ก็เป็นสุขโต ขาดขันตาแต่ก็เป็นสุขโตเพราะความชเลือดฉลาดท้ายเป็นสุขโตโอความทุกข์นี้เป็นสนามรบกับพิเลนเป็นนาให้ดีเราได้กล้าพอแล้วสู่สขขงครามตั้งแต่วันเกิดมาแต่เราไม่ทราบว่าเป็นสขขงครามเพราะเราไม่เคยต่อสู้ยอมไหมเขา ทำลายเราตลอดมาแท้เขาเรื่อยๆเพราะเราไม่สู้นี่หวัเราอยอกทีนี้เราสู้ต้องเห็นชัยชนะอันซึงเรียกว่านักรบไม่ใช่นักหลบอะไรเกิดขึ้นมาก็หลบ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 ซ่อนเขาก็ตามไปเดียวเลยเไปหลบไปซ่อนคู่มันจะอา้าวหาลงเวทีนี่ว่านักมวยเอกว่ะ นี่เราก็นักสู้เอกสู้ไปไม่ถอยพระพุทธเจ้าไม่ไม่สอนให้ถอยพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าแนวรบอย่างเอกไม่มีใครเสมอสาวกก็เป็นเดินตามพระพุทธตามเสด็จพระพุทธเจ้าพุทธัทงสังฆังขน,งน,นังฉามิคือผู้กล้าหาญทานไทยต่อความจริงและกล้าต่อสู้ความจริง ด้วยสติปัญญาแต่ใมกล้าหวีเฉยเขาตีเอาตัวอุ้มตุ่มนั้นกล้าด้วยสติปัญญามีเครื่องมืออันทันสมัยแล้วก็กล้าด้วยสติปัญญา,าศรัทธาความเป็นของเราก็ชื่อว่าเดินตามครูนี่เรามีหวังเรามีหลักใจเรามีหวังปัจจุบันก็มีหลัก นาคตก็คือใจนั่นแหละจะเป็นผู้ดพาไปสร้างหลักให้ใจแล้วใจุกเสียไปไหนหแเราไม่ต้องไปรชิดถึงเรื่องนรกสวรรค์ที่ไหนนอกจากทําความดีทาความเฉลียวฉลาดอาดเข้าไปภายในจิตใจให้เพียงพอนี่แหละเป็นตัวการสําคัญที่จะไปพบไมไหนก็ตามไม่นอกเหนือไปจากจิตตัวโง่และตัวฉลาดนี้พร้นเปนสร้างความฉลาดให้จิต เมื่อจิตมีความฉลาดแล้วอยู่ไหนก็ฉลาดปัจจุบันนี้ก็ฉลาด